สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
เป๊ปอยากเก็บแม็กอาร์ตี้ไว้แต่เรือไฟเขียวขาย สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ เป๊ป กัวเดียล่ายังอยากเก็บเจมส์แม็กอาร์ตี้เอาไว้ให้กับทีม เพราะมองว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่มีศักยภาพและต้องการให้เขาอยู่ต่อ แต่ก็ไม่ขวางทางหากนักเตะต้องการโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอกับสโมสรอื่น โดยทางแมนซิตี้นะครับพร้อมเปิดไฟเขียวให้แม็กอาร์ตี้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หากนักเตะยังร้องขอด้วยตัวเอง และต้องมีสโมสรที่ยินดีจ่ายในราคาตามที่เรือนั้นต้องการ ซึ่งใกล้เคียงกับโคพาเมอร์ที่เคยขายให้เชลซีในราคา สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ ตามรายงานของเบนจาคอบ นี่นะครับเป็นความเคลื่อนไหวของเจแม็กอาร์ตี้นะครับเป๊ป กัวเดียล่านะครับเผยความในใจนะครับบอกว่าอยากเก็บแม็กอาร์ตี้เอาไว้ แต่ว่าก็ไม่ขวางทางนักเตะนะครับหากต้องการที่จะย้ายทีมเพื่อโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอตามที่เจ้าตัวนั้นต้องการ มาดูข่าวต่อมาซิตี้ปฏิเสธข้อเสนอ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์จากฟอเรสต์สู่ขอแม็กตี้แมนซิตี้นะครับได้ทำการปฏิเสธข้อเสนออย่างเป็นทางการจาก นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ไปแล้วนะครับที่ยื่นเข้ามาในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในการขอตัวทางด้านเจมส์แม็กอาร์ตี้ไปใช้งาน ซึ่งทีนี้นะครับก็ถูกปัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตามรายงานจากสกายสปอร์ตนะครับได้บอกว่าซิตี้เนี่ยยังไม่พอใจกับตัวเลขดังกล่าวและต้องการค่าตัวที่สูงมากกว่านี้หากจะปล่อยตัวแข้งเลือดผู้ดีรายนี้ออกจากทีม นะครับแมนซิตี้ต้องการราคาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ขึ้นไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ายื่นมาแค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยแน่นอนว่าแมนซิตี้เนี่ยปัดตกอย่างไม่ลังเลเลย มาดูข่าวต่อมาซิตี้เตรียมเปิดตัวแทรฟฟอร์ดค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ดีลุล่วงอย่างดี โรมาโน่นะครับรายงานนะครับยืนยันบอกว่าแมนซิตี้และทางเบอร์ลี่นะครับได้บรรลุข้อตกลงในการเซ็นเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้วสำหรับการคว้าเจมส์แทรฟฟอร์ดด้วยราคา ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์หลังเข้ารับการตรวจร่างกายเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและเตรียมเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับเรือใบสีฟ้าภายในวันนี้ นี่นะครับพรุ่งนี้เช้านะครับก็ได้เห็นภาพการเปิดตัวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับเจมส์แทรฟฟอร์ดมือกาวเลือดผู้ดีรายนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆมาดูข่าวต่อมาโรม่าทีมดังจากอิตาลีนะครับแสดงความสนใจในการที่จะคว้าตัวทางด้านเคเลดิโอเอเชวิรีมิดฟิลด์อนาคตไกลวัย สิบเก้า ปีคือรายนี้นะครับยังถือว่าเป็นแข้งที่แมนซิตี้ต้องเก็บไว้ใช้งานอย่างแน่นอนนะครับลูกฟรีคิกที่เขาได้ซ้อมอย่างสม่ำเสมอนะครับได้แสดงศักยภาพให้เห็นแล้วนะครับได้แสดง ให้ชาวโลกได้เห็นแล้วนะครับว่าลูกฟรีคิกของเขามีดีขนาดไหน มาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้ซิตี้ปฏิเสธพรีเมียร์ลีกร่วมงานคนล้อเลียน หนึ่งร้อยสิบห้า คดีเหลือไม่เล่นด้วยไม่ขำนะครับพรีเมียร์ลีกต้องหน้าแหกเมื่อติดต่อมาเพื่อขอให้แมนซิตี้เข้าร่วมโปรเจกต์คอนเทนต์พิเศษกับคอนอร์มัวร์นักเลียนเสียงชื่อดังที่เคยล้อเลียนสโมสรอย่างหนักโดยเฉพาะประเด็นจากคดี หนึ่งร้อยสิบห้า คดีที่ถูกกล่าวหาแต่โดนแมนซิตี้ปฏิเสธกลับมาแหล่งข่าวเผยว่าฝ่ายบริหารของซิตี้ถึงกับอึ้งกับคำขอนี้และรีบปฏิเสธทันทีแบบชัดเจนเพราะว่าไม่เห็นด้วยกับการโปรโมทผ่านคนที่เคยล้อเลียนเป๊ปกัวเดียล่าและสโมสรอย่างเจ็บแสบตามรายงานของ Daily Mail ไม่ตลกนะเว้ยเฮ้ยมาทำอย่างนี้ซึ่งมันเป็นประเด็นอยู่ก่อนหน้านี้ก็นั่นแหละครับสุดท้ายแมนซิตี้ก็เป็นฝ่ายชนะในคดีนี้ไปแต่ว่าไอ้เจ้านี่ก็แสบใช้เล่นเลยนะครับเคยล้อเลียนแมนซิตี้มาแล้วด้วยเอาล่ะครับสำหรับข่าวใน อี พี นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ